ถ้ามาตอนกลางคืน เรานั่ง hang out สักพักหนึ่งตรงนี้ใกล้ปิดนู่นไปหมูกระทะริมทะเลร้านข้างๆ
แต่ถ้าเกิดมาช่วงกลางวันแล้วเอออยากจะแบบว่านวดตัว
มีข้างหน้า อยากจะตัดเล็บมี
หุ้นส่วนหรือเปล่าเนี่ยคุณครูชื่ออะไรคะ
ชื่อฮอนครับ
ฮอนกินได้ไหมคะไม่เล่นดีกว่าดูโอ๊ตเยอะไปว่ะ
คุณฮอน มุกนี้มันไม่ได้มาจากปากเขาอะ
ดูจีบหนูหน่อยทุกวันเลยอะ
ไม่ต้องดู ดูทำไม ไหนๆเรามาหัวหินแล้วก็เลยอยากจะให้มาร้านที่พลอยชอบมา ชื่อว่า Pineapple Surf Club เราสามารถมีการเล่นกิจกรรมเซิร์ฟได้ตรงข้างหน้า
อ่ะ
แล้วก็มีคาเฟ่เล็กๆ
แทบจะหาดส่วนตัวแล้วนะเพราะตรงนี้มีอยู่ประมาณ สามสี่ ล้านเองที่เนี่ยพาหมามาได้ฉันก็เอาลิ้นจี่มาด้วยเพราะว่าลิ้นจี่เนี่ยมาทริปนี้ทั้งทริป
ความเก๋ของเขาอะไม่ได้อยู่แค่ตรงคาเฟ่นะ มันอยู่ที่ว่าตอนกลางคืนหรือตอนกลางวัน เราเลือกที่จะมาตอนกี่โมง ถ้ามาตอนกลางคืน เรานั่ง hang out สักพักหนึ่งตรงนี้ใกล้ปิดนู่นไปหมูกระทะริมทะเลร้านข้างๆ
แต่ถ้าเกิดมาช่วงกลางวันแล้วเอออยากจะแบบว่านวดตัว
มีข้างหน้า อยากจะตัดเล็บมี
หุ้นส่วนหรือเปล่าเนี่ย
ถ้ามาที่นี่อ่ะหนึ่งคนที่เขามาขอสมัครงานอยู่ที่นี่ อันนี้คือเรื่องจริงก็คือยายป่อมแปม
ใครใคร ยายป่อมแปมแล้วดาราเจอใครมั้ง
พี่เจ พี่เจจะชอบแบบว่าบ้านเขาจะอยู่ตรงนู้นตรงริมนู้นไง แล้วก็คือเขาก็พี่เจเจเจที่จะอยู่เป็นหลายเดือนแล้วอ่ะก็อยู่ตรงนี้ไปเลย
เจเจเจ คุณพ่อ คนที่ดูตอนนี้อาจจะเจเจก็กรี๊ดนะแต่ลูกเจเจกรี๊ดกว่าลูกมาไหม
ลูกอยู่อังกฤษไงมาทำไมอ่ะแม่เรียนให้เขาเรียนด้วย
อ๋อลูกลูกอยู่อังกฤษขอโทษหนาวอยู่ตอนนี้ อันนี้ความรู้สึกเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนที่พี่คริสไปเขาหลักอ่ะ
อันนี้มาใหม่นี่นาเป็นแบบอาบแดดเหรอ
อ๋อมีจุดถ่ายรูปมากมายเลย
กูไม่ไปนะร้อน มันมีอีกอันนึงที่แบบว่ามาแล้วก็ชอบเล่นมากคือชอบเล่น
สิ่งนี้คืออะไรเล่นได้หรอ
balance board อันนั้นไม่ได้เล่นค่ะอันนั้นนั่งเฉยๆแม่
อ๋อเป็นเก้าอี้
balance board คืออันนั้นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 สิพี่คริสใจร้อนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีไม่มีทางได้เลยอ่ะ
ได้ได้ได้
ยากจังเลยอ่ะ
ตอนขึ้นใช่ป่ะ โอ้ย
โมโหตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม
พอเราขึ้นใช่ป่ะเราก็ควรจะจับจังหวะมานิดนึง
เฮ้ย มหัศจรรย์มากแม่ทำไมเธอเก่งขนาดเนี้ย
ชึบประมาณนี้แต่ว่าพี่คริสต้องพยายามจับจังหวะตอนแรกให้ได้มันจะต้องอยู่ตรงกลางๆนิดนึงอะมาค่อยๆค่อยๆค่อยๆอ่ะนี่นี่นี่โอเคโอเคเออเออใช่ใช้มือช่วยนิดนึงก็ดีไปอย่างงี้เอียงไปเอียงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลาลาบาย เป็นกิจกรรมสำหรับแบบคนแบบว่าพักผ่อนจริงๆอ่ะชิลๆอยู่ไปได้ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอาหารอร่อย จองไหมมาที่นี่ต้องจองไหม
ถ้าอยากได้ที่ตรงไหนพิเศษอย่างเงี้ยเขาเรามาเราชอบมุมเนี้ยเราอยากได้ก็ต้องจองไว้ก็ดี
อยากมีบีชคลับบ้างต้องหาเงินซื้อที่ติดทะเลก่อน
หรือว่าไม่ต้องหาซื้อที่ไปโคกับโรงแรมบางโรงแรมว่าขอเป็นอย่างนี้ดีกว่าไหมง่ายกว่า
พลอยมา
เอาเงินที่ไหนอะ
มาเอาเงินพี่คริสแล้วพลอยบริหารได้ไหม
ไม่ได้พี่คริสเรื่องตัวเลขคือบทได้เลยค่ะเละเทะไปหมดเลยค่ะถอยหลังแล้ว
ไม่ใช่ ที่นี่มีอีกหนึ่งไฮไลท์ ถ้าใครมานั่งแล้วแบบอยู่ทั้งวัน อยากจะทำเล็บ on the beach มีค่ะ เปิดตัวค่ะดาราท่านหนึ่ง
เพราะว่า ใครเป็นคนแนะนำมา
ใคร สวัสดี
ยาย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ยายป๋อมแปมแนะนำเพราะยายทำตลอด
ชอบมากยายชอบมาก
จ้ะเขาทำกับฉันตลอดเลยเท้าเขาก่อนที่เขามาใหม่ๆนะฮะแล้วเขาขบเป็นหนอง
เป็น
ว้ายยายคือเล็บเขาเป็นหนองอี
เขาพร้อมทำให้ เขาชอบมาเรียกป้าทำเล็บประจำ
เขาจ่ายเงินไหมเวลามา
ได้สิได้สิ
ไม่จัดก็ต้องโดนนะ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
เราทำเขาร้อยห้าสิบ
ราคาโอเคนะ
ทำหมดเลยตัดหนังตัดหนึ่งทาเล็บด้วย
ตัดอะไรเสร็จอะไรเสร็จขูดต้นให้ด้วยต้นแตกๆกันขูดให้เขาด้วยต้นเขาแตกแบบเนี้ย
อืม
ยายบ่อมแปมก็คือร้องไห้แล้วนะ รู้หมด
งั้นมาดูเท้าคุณพลอยหน่อย
ไหนดูที่ป้าดูให้เขาหมาเขาจะขูดต้นป้าอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ตัดหนังข้างๆหัวเล็บแล้วเสร็จแล้วสบายเรียบร้อยแล้วก็ทาเคลือบ
อ่า ขอบคุณค่ะ คุณป้า
ขอบคุณค่ะวันนี้ยังไม่ได้ทำแต่เดี๋ยวจะกลับมาใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ขาประจำจะมี
จะมาเมาเมากัน
ป้าก็จะมาทำกันรับจำพอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยป้าอยู่ไหนป้าอยู่ไหนเขาบอกเขาไปเล่นหนังป้าคอยหน่อยนะกลับมาก็จะมาทำ
ป้าเมาเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ตอนนี้ถึงเวลากินหุ้นส่วนของที่นี่มีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยร้านก๋วยเตี๋ยวของเขาเนี่ยมันอร่อยมาก
แต่จริงๆแล้วคือไม่ได้ขายที่นี่
เออที่นี่ในเมนูไม่มีเพราะว่าครัวเขาไม่ไม่พร้อมไงแต่เราอยากกินมากแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นมากก๋วยเตี๋ยวเขาน่ากินขนาดไหนก็เลยสั่งออเดอร์มาพิเศษ
จริงๆแล้วเขามีเปิดสาขาที่กรุงเทพด้วยเด้อ
พอแอบถ่ายอ่ะหันไปแอบถ่ายสุนทรีมากระหว่างเราถ่ายทำรายการยายลิ้นจี่ก็คือเซิง
ร้านอาหารของคาเฟ่นี้ก็จะเป็นพวกแบบอาหารสวยๆฝอๆไว้ถ่ายรูปด้วย
ขอเบิกตัวเจ้าของร้านได้ไหมเชิญค่ะ
ส่งแม่บ้านมาก่อนเหรอ
<laughs>
เป็นแม่บ้านของเดโมค่ะ
เจ้าของร้านไม่ไหว
อ๋อลูกค้าชอบถามเจ้าของอยู่ไหม
เจ้าของร้านไม่ไหว เจ้าของร้านไม่อยู่
โอ๊ยจริงเหรอ
แล้วแกแล้วแกก็ตอบว่าอะไร
เดี๋ยวไปตามมาให้ค่ะไปตามผัวมา
ก็คือ
ลูกชายเขาเป็นแบบตัว signature เลยนะตาน้ำสับปะรดอย่าไปยุ่งกับเขาเยอะ เพราะว่าเขาจะกำหมัดแล้วเขาจะทุบเราอะค่ะ
บะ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 เอะบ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 ะเอะบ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 ะ
อร่อยมากอร่อยมากกินแล้วรู้ว่ามะนาวจริง
มันจัดจ้านดีอ่ะ มันโอเคเลยอ่ะ แต่ถ้าสมมติว่าคนไม่ได้กินเผ็ดต้องบอกเขานะ
ปกติ
เพราะไม่งั้นมันมันจะเผ็ดไป
คือวันนี้ไม่มีปูแต่ว่าถ้าไปกินที่ร้านอ่ะปูกุ้งตัวใหญ่มากปูเนี่ยได้ทั้งกล้ามเลยแบบใหญ่ๆเลยอ่ะทีมงานมากินกันดีกว่าไปมามามาพักกินแป๊บนึงนะนอกเหนือจากว่าแบบเออมาถ่ายรูปสวยๆแล้วก็นั่งรอแฟนเล่นเซิร์ฟเราอยากจะลองเล่นเองไม่เคยเล่นมีคุณครูสวัสดีค่ะ
อ่ะพักกินแป๊บหนึ่ง นี่คุณครู
คุณครูสวัสดีค่ะ
อย่าทุบคนอื่นเขาไม่ยุ่งกับเขาไม่ยุ่งกับเขา
คุณครูชื่ออะไรคะ
ชื่อฮอนครับ
ฮอนกินได้ไหมคะไม่เล่นดีกว่าดูโอ๊ตเยอะไปว่ะ
คุณพร มุกนี้มันไม่ได้มาจากปากเขาอะ
ดูจีบหนูหน่อยทุกวันเลยอะ
ไม่ต้องดู ดูทำไม
อ๋อ เซิร์ฟนี่มันยากไหมอะเอาจริง
ถ้ามีพื้นฐานจากพวกเซิร์ฟสเก็ตก็มาเล่น surfboard ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
แล้วเคยสอนน้องพลอยไหม
ไม่เคยเล่นเลยค่ะไม่ชอบทางน้ำสุด
ลองไหมวันนี้
พี่คริสไม่ต้องพูด ไม่ชอบแบบตัวเปียกลงไปน้ำต้องอาบน้ำพอมันเปียกแล้วมันเปียกเลยมันไปไหนต่อไม่ได้แล้วเลยไง
แต่นี่ชอบกีฬาทางน้ำ
เพราะว่าลมแล้วไม่ค่อยเจ็บมากใช่ป่ะ
ถูกทางเซิร์ฟเนี่ยต้องระวังอะไร
ระวังเรื่องเวลาตกน้ำแล้วแผ่นมันจะมาตีเรา เราเราต้องดูทิศทางของแผ่นเวลาตกเสร็จปุ๊บคลื่นมันจะซัดแผ่นมาหาเราไหม
อ๋อเพราะมันใหญ่ บอร์ดมันกำลังมา attack เรา
จับเลย จับให้ทัน ถ้าจับไม่ทันเราก็มุดน้ำหนีลงไป
พอเคยเล่นครั้งหนึ่งสนุกมากเลยตอนขึ้นแล้วมันสไลด์ลงมาสนุกมากพี่คริสแต่มันไม่กี่วิเพราะเรายังไม่เก่งใช่ป่ะแต่ตอนว่ายออกไปอ่ะโอ๊ยเหนื่อย
เข้าใจ อันนี้เรากำลังชวนให้คนมาเล่นเซิร์ฟใช่ไหม
ใช่ เหนื่อยเหนื่อยถ้าเล่นได้อ่ะมันโคตรเท่เลยอ่ะ
ฉันมาเรียนห้าวันเป็นไหม
อยู่ที่เวฟด้วย
เป็นตั้งแต่วันแรกครับ surfboard มันต้องรอดูธรรมชาติครับ รอดูคลื่นว่าคลื่นมันมีให้เราเล่นได้ไหม
ช่วงหนึ่งคริสเคยเรียนแล้วก็เล่น kitesurf kitesurf เนี่ยคือถ้าเกิดว่าลมอ่ะพัดออกนอกหาดเล่นไม่ได้นะต้องเล่นแบบที่ลมตีเข้าฝั่งมันก็จะมีแอปดูลมอย่าง wave เนี่ยมีแอปดูไหมคะ
มีครับ ถ้าลมมันพัดเข้าฝั่งเยอะครับ มันจะทำให้คลื่นมันใหญ่ ยิ่งถ้าเป็นช่วงหน้ามรสุมพวกนักเซิร์ฟชอบเล่น
ตอนนี้แบงค์แล้ว อะไรนะอะไรนะ
สำหรับใครนะคะที่มาหัวหินนะคะเราจะอยากจะมาชิลแบบนี้นะคะอยู่เขาตะเกียบซอยสามนะคะก็จอดรถแล้วก็เดินมานิดเดียว
activity แน่นใครอยากจะเล่นสปอร์ตทางน้ำนะก็มีครูสอนด้วย
อาหารก็อร่อยแล้วก็เอาน้องหมามาได้ด้วยนี่คือ Pineapple Surf Club พลอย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 ดู
นก
attack นกแล้ว
แหม attack ได้นิดเดียวก็หายใจไม่ทันแล้วไอ้ลิ้นจี่เก็บแรงไว้หายใจเถอะ
คนมีความสุขที่สุดน่าจะ
เป็นลิ้นจี่นะเนี่ย
แต่หอบไม่ไหวนะ
หอบไม่ไหวเป็นหลอดลมตีบไงมันก็ดูแข็งแรงนะสำหรับสิบสามอะ